ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว ประเทศไทยพี่น้องภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกภาคอีสาน10 ปีล่ำเศร้าปีล่ำจึงเห็นองค์มายามมังเนาะค่ะเนาะ เขาขึ้นเล่าจึงเห็นเจ้าเทือเดียว เดี๋ยววันนี้ คุณสุภาพดาวดวงเด่นขออนุญาตพูดภาษาอีสาน หนูหนูที่อยู่ข้างหน้า ฟังรู้เรื่องไหมลูก รู้อยู่เนาะ ยังไงเราอนาคตใหม่ด้วยกันยังไงคุณจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อีสานเราสื่อเป็นเสียงเดียวกันคืออนาคตใหม่ใช่หรือไม่คะ ค่ะวันนี้ก็ดีใจนะคะดีใจอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานปราศัยครั้งยิ่งใหญ่ก่อนที่จะถึงเข้าคูหาวันมะรืนนี้แล้วนะคะ ตัวดิฉันเองขออนุญาตแนะนำเป็นภาษากลางก่อนเนาะ ชื่อว่านางสุภาพติณรัตน์หรือหมอลำสุภาพดาวดวงเด่นที่พ่อแม่พี่น้องรู้จักหน้าค่าตากันดีค่ะ เกิดอยู่ที่บ้านหนองกุง ตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่ 4 จังหวัดร้อยเอ็ดใครมีพี่น้องฝากด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะพูดประวัติความเป็นมาเล็กน้อยก่อนที่จะเข้าสู่วิสัยทัศน์ทางการเมืองของคุณสุภาพนะคะ ขออนุญาตเราอีสานเด้อบาทนี้เด้อ จ้ะ <laughs> ตั้งแต่น้อยๆคุณสุภาพดาวดวงเด่นเกิดมาอยู่ในครอบครัวยากจนค่ะ พ่อแม่พาใหญ่ทินไปอยู่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ไปเข้าโรงเรียนอยู่พุ่นนะคะจบป.1 ถึงป.4 อยู่ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ บุญล้นทัพสุภาพดาวดวงเด่นเป็นเด็กน้อยเรียนหนังสือเก่งจักหน่อยป.1 ถึงป.4 สอบได้ที่หนึ่งบัดคูปีพี่น้อง บุญล้นทับบุญล้นทับ หลังจากนั้น9 ปีให้หลังบัดนี้ พ่อก็เลยประสบความล้มเหลวในการย้ายพาลูกพาเมียไปทำมาหากินอยู่ภาคกลาง กลับมาสู่อีสานบ้านเกิดของตัวเองเหมือนเดิม เห็นว่าลูกคนนี้เรียนหนังสือก็ดี ปองกับปองหันไทยอีสานว่าเขาเรียนหนังสือเก่งพันว่าปอง จ้าเรียนปอง พ่อก็เลยบอกว่า ร้องรำทำเพลงเขาก็ชอบหนังสือเขาก็เรียนดี ส่งให้มันไปเรียนหมอลำซะพะนะ สุภาพดาวเด่นก็เลยไปเป็นหมอลำ ความที่พ่อแม่ยากลำบากบ้านอยู่อาศัยก็ต้องอาศัย แม่ป้าป้าก็คือพี่สาวของแม่ ไปไปมามาคิดความฝันอยู่ในใจว่าหนึ่งเราเป็นคนยากไร้ พ่อเราก็ไม่มีตังค์แม่เราก็ไม่มีเงินส่งเราต้องออกโรงเรียนมาด้วยความ ร้องห่มร้องไห้โศกเศร้าโศกา อยากเรียนหนังสือหลาย ฝันไว้ในใจ แต่ว่าโอกาสมันไม่เอื้ออำนวยเราจะร้องไห้เป็น3 วัน 4 วันมันก็ไม่ได้เรียนหรอกค่ะเพราะว่าพ่อแม่ยากจน ในที่สุดก็ต้องออกโรงเรียนมาแม่ก็ให้ไปเรียนหมอลำเรียนแล้วค่ะก่อนล่ำกับบ่มีอีพอเอาปืนแก็บไทยประดิษฐ์ไปขายได้400ค่าก่อนล่ำเป็นยังไงยากหลายบ่ เรียนอยู่3 ปีเรียนอยู่3 ปีเป็นหมอลำก่อน หลังจากนั้นบุญล้นทัพอีกค่ะ ไปเป็นนางเอกหมอลำคณะเพชรบุรพา อยู่ตั้งหลายปี สุภาพดาวเด่นไปบันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกคิดถึงเสียงซอลำเพลินสลับเต้ยสองตาเราคอยจ้องมองซ่อนกุ้งในหนองมาร้องเพลงและไปกลมมาบมบมบกะบมกะบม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  ร้องเพลงบนเวทีหาเสียงอย่างนี้ไม่ผิดกฎหมายหรอกค่ะ เพราะว่าศึกษาข้อกฎหมายมาแล้วเรียบร้อย เขาบอกว่า ลำในดอกบ่ผิดกฎหมายดอก ภาคกลางรู้ไหมคะว่าลำในดอกคืออะไรลูก ลำเปล่าๆไม่มีองค์ประกอบ ไม่มีส่วนประกอบเสียงกลองเสียงแคนเสียงดนตรีไม่ให้มี มีเพลงหนึ่งพลองม้วนม้วนเด้บ่มีดนตรีเนาะ เสียงเฮ้ นี่แหละค่ะคือ ของแท้ของคนบ้านเฮาเนาะ เขาบอกว่าอัตลักษณ์ของคนอีสานคือเสียงแคนเสียงลำแล้วบัดเนี่ย เสียงซออดอ่อนเอวสาวเสียงแคนผู้บ่าวแล่นตรอยแล่นตะเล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 บ้านนาสุขใจแท้แท้เสียงซอนั้นละแน่กล่อมแดนอีสานเดือนหกเดือนเจ็ดผ่านไปเช้านาเจ้าไรคราดไทยทั่วกัน สาวหนุ่มบ้านนาอีสานต้องทนทานทำไรไทยนา ต้องทนทานทำไรไทย นา สุดยอดค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่พี่น้องปรบมือให้กำลังใจ ย้อนไปที่สุภาพดาวเด่นเป็นเด็กน้อยหลังจากนั้นพอมาเป็นนางเอกหมอลำแล้ว เรามีโอกาสในทางสังคมพ่อแม่พี่น้องชาวคนอีสานให้เกียรติส่งเสริมให้สุภาพดาวเด่นเป็นคนมีชื่อเสียงค่ะพอมีชื่อเสียงแล้วหาเงินได้ สร้างบ้านซื้อที่หน้า19ไร่ขึ้นให้แม่ หลังจากนั้นก็ความฝันก็อยู่ในความทรงจำและอยู่ในความฝันของสุภาพมาตลอดสุภาพดาวเด่นอยากเรียนหนังสือค่ะพี่น้องอายุ34 ปีไปสมัครเรียนอยู่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน หลังจากนั้นอายุ46 ปี ได้วุฒิม.6 เรียบร้อย พอวุฒิม.6 เรียบร้อยแล้ว อยากเรียนมาในทางสังคมค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเป็นเด็กน้อยอยู่บ้านนอกอยู่ชนบทบ่มีโอกาส อยากเรียนหมอลำพ่อก็ส่งไปเรียนแต่ว่าอยากเรียนหนังสือบ่มีโอกาส พอจบม.6 แล้วอายุสุภาพดาวดวงเด่น46 ปีค่ะ ไปสมัครเรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด อายุ46 ปี เรียนอยู่4 ปี 3 เดือนปรากฏว่ารับปริญญาตรีตอนแรกอายุ เรียนคณะรัฐประศาสนศาสตร์จบปริญญาที่แรกคืออายุ51 ปี เฮามีความฝัน เมื่อเฮามีโอกาสก็อยากคว้าโอกาสอันนั้นมาคันเฮาเบิดโอกาสแล้วเฮาสิบ่มีทางที่จะคว้าโอกาสอันนั้นมันผ่านเข้ามาชีวิตบ่ได้สุภาพดาวเด่นก็เลยมุ่งหน้าไปอยากเรียนรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองหลายค่ะ ก็เลยไปเรียนอยู่มหาวิทยาลัย มหาสารคาม ไปเรียนอยู่2 ปีใส่ผู้ใดลูกศิษย์สารคามเนี่ย มหาวิทยาลัยสารคามเรียนเอกคณะรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองค่ะพี่น้อง เรียนอยู่2 ปี ตอนนั้นสุภาพดาวดวงเด่นอายุ53 ปีสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทมหาบัณฑิตการเมืองการปกครองเรียบร้อยพี่น้องมาเลย โอ้ยเฮ็ดจังไดมันสิมีวาสนาได้เป็นด็อกเตอร์นำเขาเนาะลูกเกษตรกรเศร้าหน้าฝันมาแต่น้อยๆเรียนดีปันใดให้ปันใดก็บ่ได้เรียนฟาดไปเรียนอีก4 ปีค่ะพี่น้อง ไปทำปริญญาเอกอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามคือเก่าเรียนเอกหยังค่ะคณะวัฒนธรรมศาสตร์4 ปีให้หลังเป็นด็อกเตอร์สุภาพติณรัตน์หรือหมอลำสุภาพดาวดวงเด่นเรียบร้อยค่ะ อยากบอกลูกหลานน้องๆทุกคนนะคะว่า บางทีเนี่ยเราอยากจะให้เป็นเหมือนดั่งที่เราคิดแต่บางทีถ้าเราไม่มีโอกาสหนูเชื่อไหมว่าไม่มีทางที่มันจะเป็นไปได้ แต่เราเนี่ยสามารถไม่สามารถเลือกเกิดได้ใช่ไหมคะแต่เราสามารถที่จะไขว่ฟ้าฝันและพยายามให้เป็นได้ หลังจากสุภาพดาวดวงเด่นจบปริญญาเอกแล้วเรียบร้อย กะมีความคิดในทางการเมืองค่ะปกติแล้วเพื่อนเพื่อนศิลปินหมอลำทั้งหลายข้าเจ้าก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงอยู่ตลอดแต่ว่าสุภาพดาวเด่นฝันว่าสักมือหนึ่ง ขันเฮาเรียนจบรัฐศาสตร์เรียนจบมาทางวัฒนธรรมและสังคมแล้วเฮาก็อยากมีบทบาทให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองสุภาพดาวเด่นจังตัดสินใจลงสมัครวุฒิสมาชิกของจังหวัดร้อยเอ็ด หลังจากนั้น บุญล้นทัพอีกได้พี่น้อง บุญล้นทัพบุญล้นทัพพ่อแม่พี่น้องชาว20 อำเภอจังหวัดร้อยเอ็ด 2,000 กว่าหมู่บ้านกากบาทไว้วางใจสุภาพดาวดวงเด่นได้คะแนนเสียง 74,000 กว่าคะแนนค่ะ ดีใจ พ่อแม่พี่น้องกากบาทเสียงไห้ฝันไว้เก็บไว้ในความทรงจำตลอดระยะเวลา พี่น้องแปลกบ่คะว่าคนที่ชนะเลือกตั้งในตอนนั้นปีพ.ศ. 2557 เป็นสวได้5 มือมือที่6ปฏิวัติทวนบันนึงอ่ะเนี่ย อ้าว เคยเรียนตั้งแต่ในสั้นเรียนเนาะ การเมืองทฤษฎีการเมืองประวัติศาสตร์การเมืองความเป็นไปทั้งวัฒนธรรมการเมืองของประเทศไทย มาเห็นแล้วสุภาพดาวเด่นก็ได้แต่นั่งจุกนั่งคิด ตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมาพี่น้องเฮาบ่ท่านได้เลือกตั้งจักเถื่อจนมาหอดมือนี้ พ่อแม่พี่น้องอยากสิเลือกตั้งบ่คะ หลังจากนั้นสุภาพดาวเด่นฝันค่ะ ฝันแล้วมีมือหนึ่งว่าสิเลิกล่าทั้งการเมืองคันสิสมัครสวกับสักศาสตร์ใดเฮาจังสิได้เป็นเนาะขึ้นไป แล้วบัดนี้สุภาพดาวเด่นเลยตัดสินใจว่ามันสิเป็นสวหรือสสกะสร้างขอให้ดิฉันได้ไปนั่งในรัฐสภาเพื่อสิเป็นฝ่ายนิติบัญญัติรับใช้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าค่ะ จังเลยตัดสินใจมาลงสมัครสสครั้งนี้ แล้วสุภาพดาวเด่นอยากจะเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยว่า สาเหตุที่ได้มาสมัครอยู่พรรคอนาคตใหม่ทั้งที่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่คุณสุภาพบ่เคยสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดๆมาก่อนเลยค่ะ สมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองคือพรรคอนาคตใหม่ ไปอ่านไปศึกษาเบิ่งประวัติของหัวหน้าพรรคเบิ่งคณะกรรมการของพรรคคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลมุนีล่ะค่ะไปศึกษาเบิ่งพอศึกษาเบิ่งแล้วอ้าวพรรคนี่มันคือเป็นนโยบายอันแหลมคมซึ่งมันสิสอดคล้องตอบโจทย์ให้กับสังคมไทยการเมืองไทยปัจจุบันนี้แท้หันบาทเนี่ย จังเหตุให้สุภาพดาวเด่นตัดสินใจมาลงสสอยู่พรรคอนาคตใหม่ เราก็ไปเห็นนโยบายของเพิ่นค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะยิ่งทุกภาคประเทศไทย ข้าเจ้าสิกระจุกความเจริญมาแต่อยู่ในเมืองใหญ่ๆถือบ่คะ แม่นบ่คะ เขาเอิ้นว่าเป็นเมืองโตเดียวคันสมมติว่ากระจายอำนาจออกไปสู่ท้องถิ่นลูกหลานพ่อแม่พี่น้องราษฎรโดยเฉพาะยิ่งคนอยู่ในชนบทก็สิบ่ได้ภาคผัวภาคเมียมาหากินอยู่ใน เมืองใหญ่ๆในกรุงเทพแม่นบ่ค่ะ นั่นล่ะ แล้วสมมติว่าลูกหลานของเฮา บ่ได้ว่าภาคใดเนาะโดยเฉพาะยิ่งคนอีสานนี่ล่ะค่ะคือจังพอของสุภาพดาวเด่นเกิดมาเป็นคนยากจนละก็ย้ายถิ่นพาลูกพาเมียไปอยู่ต่างจังหวัด เกิดเป็นไข้มาลาเรีย ไข้มาลาเรียบักยางหนักกลับมาคันแม่นบุญบ่หลายกสิตายตั้งแต่อยู่บ้านใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วบุญล้นทัพจะได้มาเป็นหมอลำหาเลี้ยงชีพให้พ่อให้แม่ได้เพิ่งผ้าอาศัย สุภาพดาวเด่นคิดว่านโยบายของพรรคอนาคตใหม่ พรรคอนาคตใหม่ดลใจคนทั่วประเทศด้วยค่ะตอนนี้ดลใจคนทั่วประเทศ เพราะว่า เขตเลือกตั้ง369หมู่บ้านอยู่บ้านสุภาพ ไปเดินสายหาเสียง ไปพบปะพ่อแม่พี่น้องลุงมีลุงมาตาสีตาสาลูกเล็กเด็กแดงส่วนมากคนอยู่ในบ้านมีแต่ผู้เฒ่าเลี้ยงเด็กน้อย คนหนุ่มคนสาว ออกไปทำมาหากินอยู่หมองใดที่มันเจริญ หมองใดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมหลายๆแม่นบ่พี่น้องค่ะ ขันเพิ่นกระจายอำนาจ สมมุติว่าเพิ่นกระจายอำนาจว่ามันสมมุติเนาะเพราะเขาเบิ่งนโยบายของพรรคอนาคตใหม่เนี่ยสุดยอดเลยค่ะสุภาพดาวเด่นไปหาเสียงผู้เฒ่าก็มักเด็กน้อยก็มักเดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่าพรรคอนาคตใหม่ดังกระหึ่มไปทั่วประเทศไทยแม่นบ่ค่ะ <laughs> ขอให้พวกเข้าวันที่24ที่จะฮอดนี่เนาะพี่น้องเนาะที่สุภาพดาวเด่นมักที่สุดพรรคของเพิ่นเพิ่นบอกว่า เพิ่นสิลดความเหลื่อมล้ำต่ำสูงในทางสังคมว่าเจ้าสิเป็นทุกข์เป็นยากมาแต่ไสลูกผู้ใดหัวดีๆก็สิบ่ได้มีก็สิบ่ได้ ถูกทอดทิ้งเพิ่นก็สิรู้แลให้มีการศึกษาแม่นบ่ค่ะก็สิเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปในอนาคตเท่านี้ได้เนี่ย ก็เลยอยากมีบทบาทเข้าไปนั่งในรัฐสภาก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกภาคของประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานของเฮาเปลี่ยนเด้อค่ะให้ประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงอยากมีผู้นำที่เป็นคนหนุ่มมีวิสัยทัศน์มีนโยบายแหลมคมเหมาะอย่างยิ่งสำหรับที่สิเป็นนายกให้ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้อง สุภาพดาวเด่นก็สิเป็นฟันเฟื่องหนึ่งที่สิร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องบาทนี้สิไปเราได้บาทนี่ สิลาจากเราได้ค่ะจักน้อยก็สิพ่อกับหัวหน้าพรรคอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลก็จะมาพบพี่น้องสุภาพสิล่ำให้ฟังจักก่อนสั้นๆเนาะ ก่อนนี่ ก่อนสิล่ำสุภาพดาวเด่นสิขอเว้าให้ฟังก่อนค่ะ สมัยที่สุภาพดาวเด่นเป็นเด็กน้อย แม่กระจูงแขนไปฟังล่ำทุกมือทุกมือนะคะ ไปฟังล่ำสมัยนั้นก็คือพระเอกหมอล่ำนั่นชื่อว่าขุนสร้างขุนแผน พระเอกหมอล่ำสิล่ำทำนองว่าจังสี่ค่ะพี่น้อง จังมาเปิดพระมันกังจังสว่างอยู่ในตา เป็นหยังจังว่าจังสี่ อยากเว้าให้พี่น้องฟังในทางสังคม บางที่เฮาจูงแขนลูกเข้าไปกับบ่รู้ละว่าอิหยังมันสิซึมซับเข้าไปในมันสมองของเด็กน้อย เด็กน้อยผู้หนึงไปน้ำแม่ไปฟังลำแม่ไปฟังลำขุนสร้างขุนแผนย่ำมือแรงสุภาพดาวเด่นก็ไปน้ำแม่ปรากฏว่าพระเอกลำมวลฝังลากลึกเข้าไปในความทรงจำของสุภาพพ่อสุภาพดาวดวงเด่นมีโอกาสอัดแผ่นเสียงเอาตัวอย่างพ่อใหญ่ผันลุงศิลป์หมอลำบ้านแค้นมาเป็นตัวอย่างจนว่าได้เป็นหมอลำดังคือลำเพิ่นสลับเตยไหวคู่แล้วลำสะก่อนเนาะบานเนาะ เอาสวดๆให้แจ้งหน่อยนะคะ โอ้ โอ้ย โอ้ย ละน้อ นา จังว่าเปิดประมาณกังใจสว่างอยู่ในตา จะละหัวแสงงา จะแต่งงานกันน้อยละเบาพี่ชาย น้อคนเอ้ย โต แล้วจะมาสองคนเดียวนั้นทั้งมาเย็นยังมองเห็นเบาพอห้างมองเห็นเบาพอห้างอยู่ผมตังละไม่เมียให้เลยใจสมอไอเมียพี่ชายเขานั้นไปคุยเบา รีบมาแม่ รีบมาแม่คุยผู้สาวไอ้ยักษ์โศกเศร้าหรืออายว่าสิมือ คนงาม พ่อจะเปิดประมาณกังพ่อจะเปิดประมาณกังหัวแจ้งสว่างสิลันดอน ผู้สาวหนีเมื่อนอนผู้บ่าวซ้อนเมื่อน้ำคนผู้บ่าวซ้อน เมื่อน้ำ คนจนไหลน้อนี่จนเอาจนไหลน้อนี่จนฉันจึงได้ทนนี่ตวาสนาสุดแท้นี่แต่โชคชะตาสุดแท้นี่แต่โชคชะตามันจะนำพาให้มีความสุขฉันต้องทนทุกข์และไปตามกรรมน้องนี่แหละเป็นสาวหมอลำน้องนี่แหละเป็นสาวหมอลำต้องทนระกรรมจำเศร้าเลยจะเป็นเจ้าป้อนหลังมาตอนกลางคืนเอ้าเจ้าป้อนหลังมาตอนกลางคืนจำทนสดเปินเพราะงั้นกล่าวได้ฉันได้มาเราก็ใช่แล้วมันดีน้องเกิดนี่มาเป็นชาวนา น้องเกิดนี่มาเป็นชาวนาพอตื่นขึ้นมาต้องเตรียมวันไทยอยู่ควายร้องเพลงไป อยู่ควายร้องเพลงไปแล้วมาแสนสุขใจนี่จะไปจมป่าเอาหมูมาช้ามาลอยคลอ ลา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  ลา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 ละมาพี่มามาซ่อนกุ้งในหนองสองเต้าเราคอยจ้องมองสองเต้าเราคอยจ้องมองซ่อนกุ้งในหนองมาร้องเพลงและไปกลมมาบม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 ก็มองก็บมบมบมอันส้มเฮานี่คนไทยได้พระเจ้าหาชาได้ปรารถนา สิให้คนไทยนี่จงจะลั่นซ่อนแม่นานวลนวลนี่นาซ่อนแม่นาพี่นวลนวลนาหางเต่าผู้สั้นซ่อนนี่เอ๋ยหางเต่าผู้สั้นซ่อนนี่เอ๋ยโอ้ยสู่ลำยากระใจเอ้ยโอ้ยสู่ลำยากระใจเอ๋ยกระใจ เอ้ยปีละมาลีปีปิด ขอบพระคุณมากสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ